ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นคีร่าเดี๋ยวนะนี่ก็มาฟาร์มจบแล้วนะครับผมก็มาล่างนะครับ
กำลังไปหา
คือผมงงมากว่าทำไมผมว่างจังวะ
อันไหนตัวจริง
เอา
นะ
ถือว่าดวงดีนะที่มันวิ่งเข้าพุ่มแล้วผมไม่เห็นมันมันเลยตายช้าขึ้นนิดนึงครับ
อย่าคิดจะไปไหน
วิ่งครับวิ่งแบบพี่บอล วิ่งไปครับ เฮ้ย มา เดี๋ยวเราเอาตัวหลังนะ เฮ้ยผมนึกว่าผมอยู่ในหินนะโอเคเอาตัวนี้ก่อน
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
โอ้โหเติมหน่อยดิเพื่อน โอเคครับผม
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
มาดิ ได้อยู่นะ สวย ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับไม่ได้
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
โอ้ดี ถือว่า ถือว่ามันเล่นเป็นนะครับมันมาดักผมนะ
เติมหน่อยดิเพื่อน
ถ้างั้นไม่มีใครเอาผมผมลงนะ เติมหน่อยดีเพื่อนเติมหน่อยดีเพื่อนมึงจะเติมเฮียอะไรนักหนาวะ กูเริ่มรำคาญว่ะ ดู มาครับ โอเคครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค
กำลังไปหา อย่าคิดจะไปไหน
โอ้โหไม่ตายครับไม่ตาย มาครับผม
กิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ก็ข้าทิ้งไปหมด
อุ้ยได้อยู่ครับ ลิงมันจะเอาผมอีกแล้วทุกคน อะไรน้องอะไรอะไร ให้สอนเล่นไหม ให้สอนเล่นไหมฟาร์มอะ ถ้าอยากเล่นเก่งก็มาดูช่องนู๋บอล อิอินะครับ ไม่อยากเอามันยังเลยวะ
กำลังไปหานะ เซฟิร่าเป็นของข้า
สวยครับ
ขอโทษด้วย
อ่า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 
ไม่ต้องตกใจ Your team has destroyed a tower. อย่าคิดจะไปไหน
มาครับผม
ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมมาแล้วนะ
ถอย
No, no, no.
No no no
ระวัง Dark Slayer โจมตี Abyssal Dragon ระวัง Dark Slayer ให้รวมตัว
รวมตัวเว้ย
โจมตี Dark Slayer
โอ้โหสองบัฟเลยว่ะ
ถอย
เอามันตีอยู่วะ โอ้โหไม่ได้วะทุกคนผมตายด้วย โอ้ทีมึงไม่มาเอาของวะ มันแปดนาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็แพ้
รวมตัว โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่ต้องตกใจ
โอเคครับผมได้อยู่ครับได้อยู่
Your team has destroyed a tower. โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาเฮ้ย โอเค <laughs> ตายกันหมดแล้ว
ซ่อน
เอาไงวะเนี่ย สวย เรามาดันบนนี่แหละ โอ้โห
ถอย
กำลังไปหา
โอ้โห
เกิด
ทุกคน
ขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ก็ข้าทิ้งไปหมดแล้ว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ข้าหา เซฟีล่า
มาครับแล้วก็มาฟาร์มต่อนะ
เป็นของข้า
ชิวๆนะตัวตัวคีร่ามันตัวฟาร์มเร็วมากนะครับแต่ว่าตอนตอนตอนต้นนะมันจะอาจจะช้ากว่านาคอนหรือเอ็นดอนิดนึงนะ
กำลังไปหานะ
ฟันมาครับ เดี๋ยวลองลองเชิงนะ โอ้ยอย่าไม่โดนผมก็กลัวมันเหมือนกันนะ เฮ้ยเอาหน่อยเพื่อนกูจะตายเอาหน่อยเออสวยสวยสวย กลับเลยครับ
รวมกันเราอยู่
โอเคทุกคนผมตายโง่ไปสองตัวนะมันไม่มีคลิปลงนะครับ คือคลิปเรามันจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะผมจะไม่เอาช็อตตายโง่ลงนะครับ เรียนมาเพื่อทราบ หมด จบได้เลยไหมเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีบ้านศัตรูเลย
ครับเดี๋ยวโจมตีครับ
เซฟีล่าเป็นของข้ากำลังไปหานะ
มาดิหมดละ แอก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 จบไม่ได้นี่มันก็ล่อทุกคนครับ มันจะล่อผมแล้วเนี่ยจบไม่ได้ด้วย <laughs> ไอ้เชี่ยกูจบไม่ได้นะกูวาร์ปเสร็จแล้ว
ข้า
ไปแล้วครับ
สั้นๆนะ
ไปแล้วครับตอนนี้
ข้า
ดักเลยไม่มีฟาร์ม อ๋อฝั่งนู้นไม่มีฟาร์มเหรอ ไม่มีฟาร์มแต่มีลิงไงเพื่อน มามา เดี๋ยวบ่าวบอลหนูคนอุบลเปิดรอ
กำลังไปหานะ
มาดิครับ ไมบอลนะครับช็อตนี้ไมบอล ไมบอลเล่นมา เฮ้ย ไมบอล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่เสียที่สุดของข้า
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
ลองมาทุกคนยังไงผมก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะผมมีเกาะสะท้อนอยู่นะ เป็นไง ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะ มันไม่โดดใส่ผมเลยอะ น่าจบแล้วเหรอครับ
กำลังไปหานะ
พอปะทัง
คิดถึงกลิ่นอาย ของแม่
จบแล้วครับ ก็เอาไปเจอกันใหม่นะครับบายบาย ชิวๆปะชิวเกินไปปะแต่ก็ไม่ชิวนะ เกมนี้มันนานอยู่นะครับ ผมตัดให้มันสั้นๆนะ